เคยให้สัญญา เมื่อเดือนพาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ เมื่อเดือนพาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา ที่เจ้าไปมีผู้ชายเดินควง ไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นาน กุหลาบแดงเหี่ยวเฉา คอยเจ้าขึ้นมา สิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่ไอ้ใช่แต่ก็พี่ก็จีเคยมั่นกันตัวอยากอยู่รวมคนหากสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมกัน
เอ๊ะเอ๊ะ
กุมภายังมาเหมือนกันแต่ไม่ว่างานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายไปแทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจแค่เธอที่น้องคำหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบให้กูคนนั้นบ่ลืม
ฝากกลุ่มน้องบ่ลืมลงอย่างน้องฟังของเวทสัจจาวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจะจะลืมที่ไปอยู่เมืองกรุงสูงโซหรือจะหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้อยากคิดไว้ใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอบรม
ไอเอ๋ยจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้ไอยังคิดเอาแหวงคิดถึงอย่างแห้งกว่าจะ
เชื่อ
อยากคือเต่าเป็นสีเงาเอาเข้าเบาบ่เสือนใช่ไอ้ใช่น้องที่กลับกับคงปีลาพบกัน
ไอ้หวันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมา เมื่อไรจะหวนกลับนา เมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวา เลนไทน์เฮ้ย
ยังจำได้สิกลับไปไว้หัวว่าไอ้ใครอยู่เป็นจังไดก็สิหักบ่สู้คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักก็เดิมกุหลาบอายยังหักก็เดิมคิดที่ตอนนอนหน้าห่วงนั่งน้ำนอง สีนางของนอคอยเจ้า เออ ไปต่อครับหัวอกแม่ห้าง
อ้าวยาวแล้วเพื่อนต่อหน่อยจากนักดนตรี อ้าว หัวอกแม่ห่างความกับสาวอุดรว่อนปูเป็นลำเพิ่นสองคนงานก่อนลำมาลัน
ขอเสียงแม่ห้างแน่ๆ
ขอเสียงคนกำลังสิเป็นแม่ห่างเลย แสดงว่าบ่มีอันนี้ไม่ได้สิหาเตือนมันว่า แอบมองดูไอ้รู้น้องเป็นแม่ห่างใจของนางตอนนี้บ่อยากให้ใคร แต่มือนี้ผู้ว่าไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รักน้องได้เป็นแม่ห่างใหญ่อายอยากเอา อย่างใจเขาไม่เป็นเมียเขาไอ้กะว่าว่าที่อาสาไม่เป็นแม่ห่างทางไอ้บ่ตีไอ้นี่สิบ่ทิ้งบ่ป้าไอ้นี่สิบ่ทิ้งบ่ป้าเต็มใจเถอะนะรักน้องคนเดียวขอบคุณอายคนเดียวจะไม่เคยเปลี่ยน ว่า แม่ห่างก็จะเลี้ยวฉลาดมีความสามารถของที่ทั้งตัวใจน้องก็เป็นผู้ควงมาได้เป็นผู้หักแม่ห่างยาก ไผสิเว้าก็ตามหัวเขาแล้วตั้งไผสิว่าไออาสาข้าพูดจะน้องว่าขาดของบ่ได้ขอแต่ไอหากขอสำคัญขาดไม่ผัวไม่กันหัวข่อยนั้นว่างว่า หักในห่างหักในห่างเถิดนะหักในห่างหักในห่างเถิดนะน้องจะอาสาดูแลพี่ทางไม่ได้เกิดเป็นแม่ห่างไงถ้าบอกถึงใจน้องก็ไม่ว่า สามพันเกี่ยวก็มีไม่เกี่ยวเป็นแม่ห่างก็สร้างใช่ไอ้เจ้าแม่ที่เป็นแม่ห่างไอ้ยังว่างอยู่เด้อว่าแต่เกิดสิห่างพี่พระเดียวว่าแต่เกิดสิห่างพี่พระเดียวน้องขอยอมใจใจห่างได้คนนี้ ห่าง ตายโอ้ยฝน อาตกอีแล้วว่าฝน มาแล้วฝนมาแล้ววันนี้
บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา ยาวไปโหลดเฮา
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเฮายาวไปเรื่อยๆเด้อ
พวกมากมือนี้บ่ย่านฝนดอก
จ้าผู้เบิ่งก็ตากฝนมาเนี่ย
สาวอุดรวอนผู้ต่อครับผม
อาพิงวอนพ่อปู่ใจเขาทีหญิงคนนี้เต็มที่ใจสลาย เมื่อไอจากรับปากสิว่าทิมน้องไว้ตอนนี้ไอเป็นยังไงน้องนั่งให้คิดทอดคน
เอ๊ะ
อยากตามหาไอ้นั่นก็มาอุดรมาหาออดออนปู่จ๋าดูใจเขา
เอ๊ะ ขอบคุณคุณบิ๊ก
ผู้บ่อายไปใส่มิตรลีอายน้องตาอยู่ขอพรบ้านเบาดีอุดรธานีไอมีคน
เอ๊ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ขอบคุณต้อยรุ่นปิ๊กด้วย
เห็นว่าคุ้มนางมานางซึมบนบานหลวงปู่ขอให้เขากับลูกคุ้มครองต่อมาลูกที่ข้าเว่าที่เราขอให้เขาขึ้นมาอีกคือเขาเบาไปใส่เจ้าที่ให้น้องเอาเพราะผมก็เต้าหู้บ่คนปวดเรานอนได้สิคืนแต่กะทีเคยหักสัมพันธ์ที่เป็นผัวเมียกันบ่ปล่อยนางวานวายเออ
อ้าว
จำได้จำได้อีหลีจำได้จำได้อีหลีสาวอุดรธานีรอพี่กลับมาให้ไปอยู่แดนไกลห่างตาลูกสาววันนาก็คอยไว้ใจ เที่ยวอายที่คนเคียงคู่มีไงน้องเคียงเก่าเดียวได้บ่น้องคนคอยไว้ใจไว้เมื่อใดอายอยู่ มาว่าตันบนป่าดงกูขอให้เขาละกูขึ้นคนมาหลังลูกที่ตั้งตาต่อระวัดขอให้ดลบันดาลลูกมาพรว่าเออ
เอ๊ะ
โอ้ปู่เห็นใจลูกที่เศร้าดอนธานีคนนี้โอบล้นจะว่าอยู่คือหลงขนมผู้ใจปากหวานคนนั้นกัน มาค่อยตากันกลับขึ้นมามาวอนเบาเจ้าปู่เห็นแล้วฝนโฟระบูว่านางนอนหักแห้งคนฟังแรงไอ้ปากขึ้นมาคนฟังแรงไอ้ปากขึ้นมาหูว่าคนเคยหามาวันบาน ข่าวเตือนผู้ดอนเด้อ อาขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที อาฝนกำลังยาวมากแล้วบัดนี้
คอยลงละละ ให้เพิ่น เอาหลังคาลงให้ต่ำจังหน่อย อ่ามีลม
อาผ่านไปนะคะเอาน้องเอียงก่อนว่าหันซื้อยังก่อนลืมซื้อ
น้องยูมิ
น้องยูริ
มิ
ค่ะฝากไว้น้องยูนี้ฝากไว้ด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
เด็กหน่อยรุ่นใหม่นะคะกำลังขึ้นมากำลังสิฝึกร้องฝึกร่ำค่ะ
เซ็นเซอร์ลงไปสักก้อนก็ได้นะเก็บสุด
เออ ลงไปได้บ่ไปเก็บชุด
เออเดี๋ยวมัน
ฝนตกนะคะ
เขาจะเปลี่ยนทีมอยู่เขาจะเปลี่ยนทีมอยู่
บ่
ผมจะเข้าเล่นกันต่อนะครับหน้าเวที
มือกองกับมอมบ่หุ่มก็เลย
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
เฮ็ดอยู่ก็
อดใจรอ
หาเล็กคำไปแล้ว
ใครแต่ยังมียังมีเต้นเนาะบ่มีเต้นเรียบร้อยเลยค่ะ <laughs> เดินแลนลงเวทีเลย
เออฝ่ายลงมาปฏิบัติมือกองได้เราเป็นวัด
อืม
อาจารย์งอกอาจารย์งอกครับเสียงมันถึงกันที่ให้
อาจารย์งอก
อาจารย์เมื่อกองนะอาจารย์งอก
อ้าว
มาดึงผ้า
เดี๋ยวทำพิธีกัน
จากให้อาจารย์เมื่อกองเนี่ยพ่อได้บังกระหม่อมเล่าเนี่ย เออดึงดึงไปใส่เต็นนี่ก็ได้
มาล่ำเรียนทาก็ได้เลย ขี้บอดเรียนทาขี้เอมิเนอร์ก็ได้ด้วยลูก เออ
ขอเสียงแค้นเสียงแค้นเอไม่เนอ
เสียงยังก็ได้แต่ว่าจะเป็นขี้เอ อ้าวเพียเป็นว่าเป็นการเสียเวลานะคะฝนตกให้เพิ่น แต่งแต่งเต็นให้มันแล้วซะก่อน อาลำตัวอย่างบางตอนในเท้าเรื่องเท้าสีโคตรพัตตะบองให้หมอลำสมจิต
สีโคตรพัตตะบองนะครับ
หมอลำผู้ชายเป็นเท้าสีโคตร เท้าสีโคตรเป็นตอนตาย